กราบสวัสดีนะครับผมลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาครับผมใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์ทางช่องผมไว้ด้วยนะครับเวลาร้านเรามีคลิปใหม่ๆก็จะมาอัปโหลดผ่านทางช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะช่องอยากรู้อยากเห็นวิทยานะครับผม วันนี้ก็ <laughs> ตามคำเรียกร้องนะครับผมก็ได้นำตัวแร่ที่เป็นกลุ่มของแร่เงินยวงนะครับผมมาให้กับทางลูกค้าได้ชมกันนะฮะ ทางร้านเรามีจำหน่ายเกี่ยวกับกลุ่มของแร่เงินยวง แร่อึมครึมแร่เกาะล้านแร่ไพลดำนะฮะแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของแร่เจ็ดสีนครศรีธรรมราชนะครับผม ที่นำมาจำหน่ายให้กับทางลูกค้านะครับ ส่วนแร่เงินยวงนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นกลุ่มของแร่ที่หายากนะครับผมยากจริงๆครับผมน้อยคนครับผมที่จะ ได้มานะครับผมบางทีการที่เราไปหามาจากข้างนอกเนี่ยครับผม มันไม่ได้หากันง่ายๆครับผมเพราะว่าพวกนี้เวลาขึ้นเขาจะไม่ขึ้นมาแบบที่เป็นกลุ่มของสายแร่ เกาะล้านหรือแร่อึมครึมนะเขาจะขึ้นมาเป็นแค่หย่อมๆนะครับผม แล้วก็พวกนี้จะไม่ค่อยขึ้นมาเยอะนะครับพวกนี้ก็เลย มีความหาที่ยากนะครับผมใครที่อยากได้บางทีก็ไม่ได้เนาะ ก็อาจจะต้องอาศัยทุนทรัพย์ในการซื้อเนี่ย <laughs> เพราะว่าตัวแร่ชนิดนี้นะผมมีราคาที่ค่อนข้างสูงจริงนะครับแล้วแต่ชิ้นนะครับผม ทางร้านเรามีจำหน่ายตามเกรดนะครับผมของตัวแร่นะครับผมราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทถึง สองหมื่น บาทต่อชิ้นเลยนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาสูงจริงๆฮะ แล้วก็บวกกับความที่เขาหายากด้วยนะฮะไม่ได้มีอ่าทั่วไป แร่เงินยวงนะผมก่อนอื่นเลยต้องเกริ่นก่อนว่าอ่าชื่อของเขาทำไมถึงชื่อเงินยวงนะฮะ จริงๆแร่ตัวนี้มีสีเงินแวววาวนะครับผมลักษณะการงอกก็คล้ายๆกับ ต้นไม้หรือปะการังนะฮะแล้วก็ในกลุ่มของแร่เงินยวงมีหลายชนิดนะครับ ก็แบบที่จะเป็น ต้นไม้ แบบปะการังแล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็นแบบแร่ไหลนะฮะ แร่ไหลที่เคยเข้ามาทางร้านถ้าจำไม่ผิดก็ น่าจะเข้ามาประมาณสัก สองสาม ชิ้นนะครับผมเท่าที่เคยจำหน่ายแร่แล้วก็เจอมานะหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยนะครับผมเป็นกลุ่มที่หายากมากเป็นเม็ดโตนะฮะ แล้วก็แร่ชนิดนี้ต้องบอกเลยว่ามีทั้งเม็ดโตแล้วก็เม็ดเล็กนะครับผมลักษณะบางชิ้นก็อาจจะโตเท่านิ้วก้อยบางชิ้นก็อาจจะเป็นเล็กๆแล้วค่อยๆเป็นตะปุ่มขึ้นมาครับผม แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับผมก็จะเป็นของปลอมซะส่วนใหญ่นะฮะ แต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนที่เคยเห็นของจริงแล้วก็จะรู้ว่าอันนี้ของจริงอันนี้ของปลอมเนี่ยทางร้านเราจำหน่ายกลุ่มที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะครับผมต้องการันตีเลยว่าทางเราที่จำหน่ายแต่ละชิ้นเป็นชิ้นที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะ แล้วก็พวกเนี้ยเวลาเราอ่าพิสูจน์นะครับผมก็ไม่อยากขีดตรงกระดาษ ดูก็ได้ครับผมถ้าเป็นของปลอมก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดินสอนะฮะ แล้วก็บางชิ้นก็ เท่าที่ผมเคยเจอมาถ้าเป็นกลุ่มของแร่เงินยวงที่เป็นของปลอมพวกนี้เขาจะใช้เป็นเหล็ก มาหลอมนะฮะเวลา ตัวเนื้อสัมผัสของเขาจะไม่เหมือนกับแร่เงินยวงนะผมแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มของแร่เงินยวงชนิดเนี้ยลูกค้าสังเกตฮะจะมียอดที่เป็นปลายหักแบบนี้ฮะให้สังเกตตรงที่มีปลายหักมาจากยอดฮะ แล้วก็ตะปุ่ม เนี่ยฮะก็จะเป็นลักษณะแนวนี้ฮะแล้วก็ ตัวของเขานะครับผม แม่เหล็กดูดติดฮะอันนี้ดูดติดแต่ว่าลักษณะของตัวแร่ก็จะเป็นผลึกทับซ้อนกันนะฮะใครที่สนใจเกี่ยวกับกลุ่มของแร่เงินยวงก็สามารถสอบถามนะผมมาทางร้านเราได้นะครับผมเพราะว่าทางผมมีจำหน่ายเกี่ยวกับกลุ่มแร่เงินยวงนะฮะแล้วก็แร่กอล้านนะฮะแร่อึมครึมนะครับผม แร่ไพลดำนะครับผมอ่าแล้วก็กลุ่มของแร่เจ็ดสีนครศรีธรรมราชสามารถสอบถามมาได้นะครับผมทางช่องทางการติดต่อนี้เลยนะครับผมเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง แปด สี่ หก หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับผมทางทาง ช่องที่ขึ้นอยู่หน้าจอให้กับทางลูกค้าได้ดูนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมทางเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเอาตัวแร่ชนิดไหนมาให้กับทางลูกค้าได้ชมกันก็ต้องขอฝากให้กับทางลูกค้ากดติดตามทางช่องเราไว้ด้วยนะครับผมถ้ามีคลิปใหม่จะนำมาอัปโหลดผ่านทางช่อง YouTube ช่องนี้นะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ